สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm UMI CHANNEL นะคะ วันนี้อุมิจะมาทำวิดีโอ What I eat in a day นะคะ หรือว่ากินอะไรบ้างในหนึ่งวันเนาะก็ไปเริ่มที่อาหารเช้ากันเลยนะคะ ขอถ่ายด้วยโทรศัพท์ก่อนเนาะ ก็คือว่า อันเนี้ยเป็นอาหารเช้านะคะ ซึ่งอาหารเช้าของมิก็คืออันนี้ วันนี้หน้าตามันจะแบบดูแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่าแบบ คืออุมิใส่โยเกิร์ตทีหลังแล้วคือแบบสตรอเบอรี่มันก็แข็งเป็นก้อน เพราะว่าแบบมันละลายก่อนหน้านี้เนาะมันก็เลยแบบเป็นก้อน ก็ไม่เป็นไร ก็กินได้เหมือนกัน ก็อันนี้ก็จะเหมือนอาหารเช้าใน One Productive Day with me นะคะ ก็เหมือนกันเปี๊ยบเลยวันนี้แค่มีส้ม นะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่เบอร์รี่ ใส่แค่สตรอเบอรี่เนาะ ก็เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ นี่นะคะก็ตอนกลางวันเดี๋ยวจะไปกินอาหารกลางวันกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะกินอาหารกลางวันเราต้องทำ apple cider นะคะ เดี๋ยวมิจะให้ดูว่า apple cider คืออะไรแผงมันจะส้มๆนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็น apple cider นะคะ มันจะเป็นประมาณแบบ คล้ายๆน้ำส้มสายชูเนาะ แต่ว่ามันมาจาก แอปเปิลเนาะ มันก็จะมีแบบสรรพคุณดีๆ ที่เวลาเราดื่มช่วยเรื่องต่างๆนะคะ เดี๋ยวอุมิจะ insert เป็นสรรพคุณของมันนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวอุมิจะทำ apple cider ถ้าจะดื่ม apple cider ที่ดีเนี่ยจะต้องเขียนว่า with the mother นะคะ เห็นไหม ต้องมีนะ ก็ใช้อุมิจะใช้ ใส่เข้าไปในน้ำเนี่ย ก็จะใช้แค่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ สามารถใช้ 2 ช้อนโต๊ะก็ได้ แต่ว่ามันจะกลิ่นแรงขึ้นไปอีกเนาะ แล้วหลังจากนั้นอุมิก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะ จริงๆ อันนี้มันไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้ แต่ว่ามันจะช่วยให้กินง่ายมากขึ้น แล้วน้ำผึ้งก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่น้ำเปล่า ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่ประมาณครึ่งแก้วก็พอ จะได้เวลาดื่มมันจะได้แบบหมดไวๆเนาะ ไม่ต้องไป ดื่ม apple cider นาน กลิ่นมันแรง คนให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ apple cider หน้าตามันก็แบบใสๆขุ่นๆ ไม่ได้อร่อยมาก แต่ก็แบบ มันก็พอกินได้นะคะ ถ้าเทียบกับสรรพคุณของมันเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปกินกัน เดี๋ยวเราจะมาดื่ม apple cider กันเลย นี่นะคะอุมิก็ประมาณครึ่งแก้ว หมดแล้วนะคะ คือแบบถ้าใส่น้ำผึ้งไปมันก็แบบช่วยให้แบบดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็จะดื่มน้ำเปล่าตามไป แล้วสำหรับอาหารกลางวันของวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นไข่เจียวแล้วก็ผัดผักนะคะ เราก็จะกินกับ ซอสพริกศรีราชานะคะ ใช่ อร่อย นี่นะคะ แล้วก็ใส่ซอสไปเลย งั้นเดี๋ยวมีไปกินข้าวแล้วเราค่อยเจอกันตอนมื้อถัดไปหรือว่า snack นะคะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาหลายชั่วโมงนะคะ หลังจากที่กินข้าวกลางวันตอนนี้มันก็จะกิน snack นะ อันนี้เป็นคุกกี้ กับ นมนะคะ อันนี้เป็น soft bake chocolate cookie นะคะ ขอแบบทำเป็น ปกคลิปนิดนึง ประมาณนั้นแหละค่ะ ให้น้องมิไปกินก่อนแล้วนะ หอมมากคือแบบหอมมากๆสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ใครที่กำลังดูตอนกลางคืนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเผื่อแบบหิวกันนะเพราะเวลาอุมิดูตอนกลางคืน พวกอาหารหิวมากคือแบบโอ้โห นี่คือแบบอุมินั่งที่พื้นนะคือจริงๆแล้วตรงนี้มันคือโซฟานะทุกคน แต่ว่าอุมิก็นั่งที่พื้นอยู่เพราะแบบมุมมันไม่ค่อยได้เนาะนี่นะ จิ้มเข้าไปแล้วก็ เป็นอย่างนี้นะ อร่อยมาก อร่อยมาก ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม 8 นาทีนะคะ แล้วก็เพิ่ง จะได้กินข้าวกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเมนูวันนี้
Nacho cheese Tabasco.
นี่นะคะเป็นนาโชชีสกับทาบาสโก มีไก่หมักนะคะ แล้วก็เป็นแกงจืดนะคะ น่ากินมากงั้นไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะอุมิก็กินข้าวครบทุกมื้อก็ถือว่าจบเป็น one day what I eat in one day หรือว่าวันหนึ่งกินอะไรบ้างเนาะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่า เพราะว่าไม่เคยทำอะไรสไตล์นี้มาก่อน แล้วก็ นั่นแหละ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เขียนคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าเกิดคอมเมนต์มันถูกปิด อุมิก็จะเปิด community tab นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย